สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของแมนแมนฮะ อี พี นี้นะครับสมาชิกขอกันมาอย่างล้นหลามนะขอกันมาแบบมากมายเลยนะอัดฟันธงสามตัวตรงให้หน่อยนะฮะอีกสักสูตรหน่อยนะครับแล้วก็ สองตัวบนอีกสักสูตรหน่อยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยแอดก็ว่าแอดฟันธงไปสองสูตรแล้วนะ อ่ะสมาชิกขอมาฮะ อย่างไรก็ต้องจัดให้นะครับ เดี๋ยวมาดูสูตรสองตัวตรงนะกันก่อนนะฮะเดี๋ยวทำรวบเป็นคลิปเดียวไปเลยนะสสมาชิก ที่ขอกันมานะฮะพร้อมแล้วมาดูกันเลยนะฮะ สูตรนี้นะครับใช้ปักหลักหรือว่า บนตัวเดียวนะครับอาจจะเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยนะฮะหลักสิบกับหลักหน่วยนะฮะสองตัวตรงเดินดีสี่งวดห้างวดหกงวดแล้วแหละนะฮะคัดมาให้ดูสมาชิกดูสี่งวดนะครับก็จะใช้ คัดตัวตรงๆเลยนะครับ หนึ่งเจ็ดออกสี่หนึ่งเจ็ดนะฮะศูนย์ห้าออกสี่ศูนย์ห้า เก้าสี่ออกเก้าสี่งวดที่แล้วออกแปดสามก็แปดสามตรงๆนะฮะ งวดที่แล้วนะฮะสมาชิกอขอ เรียกว่าอะไรนะ <laughs> ขอย้ำอีกทีนะฮะสมาชิกไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือใหม่นะครับแอดไม่มีนโยบายนะครับไม่มีนโยบายไม่มี อ่าเรียกว่าอะไรเก็บรายเดือนรายปีรายวัน <laughs> ไม่มีนะครับไม่มีนะครับ สูตรที่ นำมาถ่ายทอดมาแบ่งกัน แบ่งปันกับสมาชิกเนี่ยก็ ให้ด้วยใจนะครับ ให้ด้วยใจก็ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตอบแทนอะไรแอดหรอกนะฮะแล้วก็ใครที่ถูกก็ดีใจด้วยนะครับก็ มันทำให้แอดรู้สึกว่าเออ ในมุมมองหนึ่งมันก็ยังมีคนที่มีความรู้สึกดีๆกับเรานะครับอาจจะมีคนที่บูลลี่แอดนะฮะหรือว่า ไม่ชอบแอดหรือว่า หลายเรื่องหลายเรื่องนะครับแล้วก็เดือนนี้นะครับแอดว่าแอดยังยังไม่เปิด กลุ่มไลน์นะครับเพราะว่ามันมีดราม่าเกิดขึ้นในกลุ่มนะครับก็ ขอระบายนิดนึง <laughs> จริงๆแล้วแอดเริ่มต้นทำ YouTube เนี่ย นะครับ สี่ห้า ปีนะครับ สี่ห้า ปีแล้วนะครับแล้วก็ เริ่มเริ่มเนี่ย แอดเนี่ย ก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำช่องหวยนะครับเป็นจริงเป็นจังนะครับแอดโตมาจากเรียกได้ว่าแอดโตมาจากช่องให้ความรู้ ด้าน ไอ ที นะครับ ให้ความรู้เรื่องการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับพอช่องหลักสองช่องสามช่องของแอดมันอยู่ตัวนะครับพอมันอยู่ตัวปุ๊บเนี่ยแอดก็เลยคิดว่าอยากจะทำอะไรที่ มันเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองรักนะครับซึ่งแอดก็โตมากับหวยนะครับโตมากับสลากกินแบ่งนะครับที่บ้านก็ชอบนะครับ มันก็เลยซึมซับมาที่แอดแอดก็เลยคิดว่าเออแอดวนกลับมาทำเรื่องนี้ดีไหมนะครับ ก็มีพี่กลุ่มหนึ่งแหละนะครับเป็นเป็นพี่ที่นับถือกันเนี่ย สี่ห้าสี่ห้าคนนะครับก็ชักชวนกันมาทำก็ลองว่าเออ เองเอาสูตรนี้ไปทำดิลองทำแบบนี้ดิก็ขอบคุณพี่เขานะครับแต่ว่ามัน มันเป็นดราม่ากันเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแอดถึงได้ทำช่องนี้ขึ้นมานะครับ นะฮะ แล้วก็ขอบอกกับสมาชิกทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือไม่นะครับแอดจะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ไม่มี อะไรนะครับ คือมันเสียความรู้สึกตรงที่ว่าแอดเพิ่งมารู้ว่า เราทำเราอยู่กันเหมือนพี่น้องใช่ไหมเออเราช่วยแบ่งปันกันนะครับเขาเอาของเราไปเราเอาของเขามานะครับช่วยกันแชร์กันนะครับแล้วก็ อืมขอเอ่ยขอเอ่ยนามเป็นอักษรย่อละกันนะครับมันมีพี่ดอเด็กนะครับกับพี่ ทอทง ทอทหารนะสามคน สามคนนะครับ เขาไปจัดตั้งกลุ่มซึ่งแรกๆแอดเป็นคนตั้งกลุ่มตั้งประมาณ สามสี่ กลุ่มนี่แหละนะครับแต่ว่าแอดไม่ได้ดูแลเองนะครับแอดตั้งเสร็จก็ เออแบ่งปันมีอะไรก็แชร์ลงไปนะครับแอดเพิ่งมารู้ทีหลังว่า ว่า สามคนเนี้ยนะครับ เขาเก็บรายเดือนรายปีกับสมาชิก เออเอาตรงๆแอดไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ แล้วโดยโดยส่วนตัวแอดแอดไม่ชอบเรื่องประมาณนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าสิ่งที่แอดทำเนี่ย นะครับแอดแค่อยากจะแบ่งปันนะครับสูตรหวยนะครับให้กับสมาชิกเท่านั้นนะฮะแล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ แอดก็เลยคิดว่าแอดจะคงไม่ยุ่งกับ สามสี่ กลุ่มนะฮะสี่กลุ่มหวยนะครับ กลุ่มแชทไลน์นะฮะกลุ่มแชทไลน์กลุ่มกลุ่มหวยนะครับอาจจะไม่ยุ่งนะครับแล้วก็จะไม่เข้าไปนะครับแต่ว่าใครที่ติดตามแอดเนี่ยเดี๋ยวแอดจะตั้งกลุ่มใหม่นะครับอาจจะเร็วๆนี้แหละนะครับขอเคลียร์ประเด็นนี้ให้มันเสร็จกันก่อนนะครับ เรื่องที่มันเป็นประเด็นก็คือ อ่าเพราะแอดจะตั้งกลุ่มใหม่นะครับ สามคนนี้เขาก็ ทักมาหาแอดบอกว่า เออขอส่วนแบ่งด้วย แอดก็งงว่าขอส่วนแบ่งอะไรแอดถึงถามสมาชิกว่าเฮ้ยสมาชิกมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ สมาชิกก็ตอบว่าเออใช่เข้าใจรายเดือนร้อยเก้าสิบเก้าบาทรายปีหนึ่งพันหนึ่งพันเท่าไหร่แอดไม่แน่ใจนะจำไม่ได้แต่ว่ารายเดือนร้อยเก้าสิบเก้า ร้อยเก้าสิบเก้าไอ้เก้าสิบเก้ากลุ่มแรกอะเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยแอดแอดแอดไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าอยู่แถวๆนี้แหละตกท้ายเลขเก้านี่แหละ ซึ่งแอดมองว่ามัน เฮ้ยเราไม่เคยรู้เรื่องนี้นะฮะแล้วก็กลุ่มที่อาจจะตั้งเนี่ย บอกได้เลยว่าแอดไม่ได้จะมาเก็บรายเดือน รายปีหรือว่าอะไรเลยนะครับแค่ เรามาแบ่ง แบ่งหวยกันแชร์กันแค่แชร์สูตรกันนะครับตรงตัวนั้นดีตัวนี้ดี นะครับเพราะว่า แอดคิดว่าแอดอยากได้มิตรภาพนะฮะดีกว่านะครับเพราะว่า เงินที่เงินเงินที่ได้เนี่ยนะครับหรือว่าจากการทำงานที่ได้แอดก็พอเอาตัวเองรอดอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องต้องไป อ่า เรียกว่าอะไรไม่ต้องไปเก็บในเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับสมาชิก นะ มันก็เลยจะเป็นปัญหานะครับว่าถ้าแอดเปิดกลุ่มปุ๊บแอดขอเคลียร์กับชุดนี้ก่อนนะครับว่าแอดไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บเงิน นะฮะ แล้วก็แอดขอพูดตรงนี้เลยว่าแอดไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับในการเก็บหัวค่าหัวรายรายเดือนรายปีรายวัน เอ้ยไม่ใช่รายเดือนกับรายปีนะครับ ค่าเป็นสมาชิกอ่ะแอดไม่เคยไม่เคยเก็บนะฮะไม่เคยได้ส่วนได้ส่วนเสียนะครับมันมีครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะครับ ครั้งสองครั้งอ่ะ ตอนนั้นมันเป็นงานบุญนะครับแล้วก็สมาชิกถูกหวยเยอะมากๆนะถูกถูกสลากกินแบ่งเยอะมากนะครับแล้วก็ เขาอยากร่วมทำบุญจริงๆนะแอดแอดเคยรับมาสองครั้งนะครับจะบอกว่าไม่เคยรับเลยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้แอดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรียกร้องนะครับจากเขาแล้วก็ เอ่อ เขาอยู่กลุ่มเขาอยู่ในสมาชิกเขาก็บอกว่าเออ วันนั้นแอดบอกว่าแอดแอดขอหยุดทำหวยสักสองสามวันนะครับหยุดทำทำสูตรแบ่งปันหวยสักสองสามวันเดี๋ยวแอดจะไปทำบุญนะครับเขาก็ร่วมทำบุญกับแอดมาแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าไอ้ด้วยเรื่องที่ไปเก็บค่าหัวราย รายเดือนรายปีเนี่ยแอดไม่เคยนะครับไม่ว่าจะเป็นเก้าสิบเก้าบาทหรือร้อยเก้าสิบเก้าหรือเท่าไหร่ก็ตามนะครับแม้แต่บาทเดียวแอดก็ไม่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 เคยเก็บนะครับเพราะฉะนั้น แอดคิดว่านะครับถ้ามันลำบากใจนะครับแอดก็จะแยกตัวมาทำเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ ขอถอนตัวออกจากช่องหวยทำรวยนะครับแล้วก็ จะพูดแล้วมันจะเป็นประเด็นกันไหม <laughs> ไม่ขอมีส่วนได้ส่วนเสียดีกว่าแล้วก็ขอถอนตัวออกมาเป็น แอดมินนะครับช่องของตัวเองโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าศักยภาพแบบตอนนี้แอดแอดคิดว่า ถึงแอดขาดรายได้จาก สามช่อง หลักๆไปแอดก็ว่าแอดไม่กระทบเพราะว่าแอดมีช่องหลักที่ให้ความรู้แล้วก็ช่องหวย หนึ่งช่องก็คือช่องแม่นๆนะครับแล้วก็ จะพูดยังไงดีอะ <laughs> โอ้ยนะครับก็ขอระบายหน่อยละกันนะครับสมาชิกนะครับใครที่ติดตามแอดนะฮะ ก็แต่ว่า กับอีกหลายๆท่านกับหลายๆอาจารย์ที่แบ่งปันหวยกันนะผมไม่มีปัญหานะผมจะมีปัญหากับเฉพาะสามท่านนี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าขอเคลียร์ใจตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมจะไม่ขอ ไม่ขอ ไม่ขอยุ่งเกี่ยวนะฮะเอาอย่างนี้ก่อนไม่ขอยุ่งเกี่ยวขออยู่เฉยๆนะครับขออยู่ในโลกของผมนะครับอยู่ในช่องแม่นๆนะฮะแล้วก็อยู่ในช่องให้ความรู้ของผมต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่านะฮะ สมาชิกนะฮะแอดจะดึงสูตรหวยที่อยู่ในช่องหลักที่เป็นของแอดทั้งหมดนะครับกลับลงมาอยู่ในช่องของแม่นๆทั้งหมดนะฮะใครที่ติดตามนะครับ แอดนะครับก็ฝากสมาชิกไว้ด้วยนะครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจนะครับเป็นช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับอาจจะมีนะครับสปายนะครับเข้ามาป่วนนะก็แอดไม่ได้สนใจนะครับแอดพิมพ์มาตรงนี้ว่าแอดทำดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็แอดก็จะขอแบ่งปันสูตรหวยไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ ทำอย่างนี้แอดรู้สึกว่าสบายใจกว่านะครับ พูดมายาวแล้วนะฮะสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูสูตรสองตัวบนตรงๆกันนะสูตรนี้นะครับใช้สองสูตรนะครับตัวแรกนะใช้หลักหน่วยนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกด้วยหลักสิบ สองตัวท้าย นะฮะ สามครั้งแล้วก็หลักหน่วย สองตัวท้าย สองครั้งนะครับบวกด้วยเลขคงที่สามอันนี้คือสูตรแรกนะฮะ สาม บวกสี่ สามครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยสองครั้ง บวกคงที่สาม สี่ สาม สิบสองนะฮะ เจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะฮะเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด หนึ่ง หนึ่งบวก สี่ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดนะฮะเจ็ดบวกสองได้เก้า เก้า ถ้าคิดแบบนี้สมาชิกจะงงไหมเพราะแอดไม่ค่อยได้คิดแบบนี้นะขอเป็นแบบนี้แล้วกันสี่ สาม สิบสองนะฮะสิบสองบวกสามเป็นสิบห้านะครับ ก็อ่ะ ห้า หก เจ็ดนะขอคิดแบบนี้ดีกว่านะคิดในสไตล์ของเราดีกว่านะครับเดี๋ยวคิดแบบนั้นเดี๋ยวสมาชิกงงนะครับ สิบห้าบวกเจ็ดก็เป็นเจ็ด สิบ สิบสองนะครับเป็นยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองก็จะได้สองในสูตรแรกนะฮะสมาชิก ก็จะได้สอง ในสูตรที่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาดูสูตรที่สองนะฮะสมาชิกสูตรที่สองใช้หลักร้อยนะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักสิบสามครั้งนะฮะ แล้วก็บวกด้วย หลักหน่วยนะครับหมุนสองตัวท้ายหนึ่งครั้ง บวกที่เลขคงที่เจ็ด นะครับ ก็จะเป็น สิบหกนะฮะ สิบหกบวก อ่าห้าก็จะเป็นยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด แปด สามสิบแปดนะครับ สามสิบ สามสิบแปดนะครับตัวท้ายก็จะได้แปด อันนี้คือสูตรที่สอง นะฮะได้แปด ในงวดนะครับในงวด วันที่ หนึ่งเดือนเก้าทับหกห้านะฮะสมาชิกอันนี้คือสองตัวตรง สองตัวบนนะครับสองตัวตรงๆนะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับเอาไว้ให้สมาชิกพิจารณากันนะครับอ่ะต่อไปนะฮะสมาชิกเรามาดูชุดสามตัวตรงกันบ้างนะครับ อ่ะชุดสามตัวตรงนะสมาชิกนะฮะ สูตรนี้สูตรเร่งรัดนะฮะเราจะใช้ปักหลักนะฮะคัดเด่นตัวเดียวนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะฮะอันนี้คือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยสูตรมีลงในช่องนะฮะสมาชิกนะครับแอดแค่จับมาเรียบเรียงนะอาจจะมีสูตรใหม่ที่ยังไม่ได้ลงในช่องนะครับก็ไม่ว่ากันเนาะ อ่ะนะฮะ หลักร้อยได้สี่นะครับหลักสิบได้หนึ่งนะฮะหลักหน่วยได้เจ็ดนะฮะออกสี่หนึ่งเจ็ดคัดชุดเดียวตรงๆนะครับสี่ศูนย์ห้าออกสี่ศูนย์ห้านะฮะหลักร้อยห้าวันที่แล้วหลักสิบแปดหลักหน่วยสามนะครับออก ห้าแปดสามนะฮะ นะฮะก็เข้าตรงๆนะครับสมาชิก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสูตรคำนวณในงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับว่าจะได้อะไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหลักร้อยกันก่อนนะครับ หลักร้อยเราจะใช้หลักสิบนะฮะรางวัลที่หนึ่งนะฮะ บวกด้วย หลักหน่วยนะครับ หมุนสองตัวท้ายนะครับ หนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วย หลักสิบนะฮะหมุนท้ายครั้งที่สองห้าครั้ง แล้วก็บวกที่คงที่สอง อันนี้คือหลักร้อยนะสมาชิก สิบเจ็ดนะครับ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะฮะเก้า ยี่สิบเป็นสามสิบนะฮะ สามสิบสี่สิบนะครับสี่สิบเจ็ด ได้เจ็ดตัวเดียวนะครับงวดนี้ หลักร้อยนะฮะ นี่หลักร้อยนะครับสมาชิก อ่ะต่อไปหลักสิบนะฮะหลักสิบเราจะใช้อ่าหลักหน่วยนะครับ หนึ่งครั้งนะฮะบวกด้วยหลักสิบนะฮะ อ่าหลักสิบสองตัวท้ายสามครั้ง แล้วก็หลักหน่วยสองครั้ง บวกด้วยคงที่สาม เราดึงหลักสิบจากสูตรสองตัวตรงนะครับเข้ามาในเมื่อกี้นี้นะฮะ ครบเนาะสาม สี่สามสองสองแล้วก็สามอันนี้คือหลักสิบนะสมาชิก แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดบวกสามเป็น สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับตัวนี้ได้สองนะฮะสมาชิก หลักสิบได้สอง อ่ะมาดูหลักหน่วยนะฮะหลักหน่วยใช้ ห้านะครับ แล้วก็บวกด้วยแปดสามครั้ง แล้วก็บวกด้วยสอง แล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับ ส่วนนี้ก็คือสูตรที่แล้วนะครับสูตรสองตัวล่าง ยี่สิบเอ็ดนะฮะแล้วก็สิบเจ็ด จะได้เป็นแปด หนึ่งสองสามสี่ สี่สิบแปดนะฮะก็จะได้เป็นแปดตัวเดียว อันนี้คือหลักหน่วย นะฮะ หนึ่ง เดือนเก้าหกห้านะครับ เจ็ดสองแปดนะครับ ในงวดนี้ หลักร้อยได้เจ็ดนะสมาชิก หลักสิบได้สองหลักหน่วยได้แปด สามตัวตรงนะฮะในงวดนี้จะมาตัวไหนนะครับจะมาตัวไหนนะครับก็ฝากสมาชิก พิจารณากันด้วยนะครับจะเป็น ชุดไหนนะชุดไหนดีนะฮะ แต่ก็เป็นชุดเดียวนะสำหรับสมาชิกชอบวัดวัดกันนะครับสูตรนี้แตกต่างจากสูตรอื่นนะแต่ก็ ไว้ด้วยหลักหน่วยก็คือแปดนะครับแล้วก็หลักร้อยก็คือเจ็ดนะฮะสมาชิก สูตรที่แอดลงไปนะครับยังไงแอดก็ยัง โดยส่วนตัวนะแอดก็ยังมั่นใจในในเจ็ดอยู่นะครับเจ็ด หลักร้อยนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ